สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับพี่อู๊ดในเกม Survivalcraft นะครับ Dream City มาตรงข้างหน้าเลย Dream City นะฮะ ก็ประกอบไปด้วย T Home นะหมู่บ้าน T Home นะครับ แล้วก็หมู่บ้านเป็นบ้านเศรษฐีเห็นไหมแล้วก็ครั้งที่แล้วนะฮะ EP ที่ 3 ก็ได้ทำสะพานข้ามทางสี่เลนไปแล้วนะนี่เห็นไหม มีน้องท่านหนึ่งบอกว่าอยากให้พี่อู๊ดทำสนามเด็กเล่นบ้างได้เลย สนามเด็กเล่นใช่ไหม จะอยู่ตรงไหนดี สนามเด็กเล่น มันต้องอยู่ในพื้นที่กว้างๆหน่อย สนามเด็กเล่นก็คือ ควรจะเป็นสวนสาธารณะหรือเปล่าครับ ประมาณนี้นะ จะอยู่ที่สวนสาธารณะใช่ไหมมีสนามเด็กเล่นด้วยเนาะ ประมาณนี้นะ นี่โอเค ปึ๊บ เดี๋ยวเราทำสวนสาธารณะก่อน อันนี้เป็นทาง รอบๆสวนนะครับเผื่อว่ามีใครมาวิ่งออกกำลังกายนะเป็นทางปูนนะครับ เผื่อมีคน อยากมาออกกำลังกายบริเวณนี้นะฮะท่านผู้ชม เด็กก็จะออก เด็กก็มาเล่นเครื่องเล่นได้เราจะมีพวกเครื่องเล่นสนามเด็กเล่นนะฮะมีสนามเด็กเล่นด้วยนะ สวนสาธารณะของเราก็ควรจะมีน้ำใช่ไหม โอเคไหม อ่างน้ำนะฮะ โอเคเนาะ นี่ เทน้ำลงไป เอาให้เต็มเลย เต็มสระเลยนะเก็บขยะด้วย แน่เก็บขยะ เริ่มเป็นสวนแล้วนะ ต่อไปเรามาปลูกต้นไม้ล้อมรอบสวนสาธารณะของเราดีกว่าไป นี่จะได้มีความเขียวขจี แม่ไหม นี่อันนี้คือทำแบบสดๆเลยนะ เป็นไงอุ้ยโหผิดตลอดเลยอะไรนี่ โอ้โหสวนสาธารณะของเราเป็นไงมั่ง เอานะต่อไป ก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นเกี่ยวกับสนามเด็กเล่นใช่ไหม มีพื้นที่หญ้าอยู่นิดเดียว <laughs> เททรายเข้าไปนะท่านผู้ชม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เพราะมันเป็นโซนสนามเด็กเล่นนะฮะท่านผู้ชมฮะ นี่เป็นสัดส่วนแล้วใช่ไหม อันนี้เป็นสนามหญ้าเล็กๆนะอันนี้เป็นสระน้ำแล้วก็จะมีคนมาออกกำลังกายวิ่งรอบๆนะส่วนพื้นที่ทรายก็เป็นสนามเด็กเล่นนั่นเองนี่มีอะไรบ้างมี เครื่องเล่นอะไรบ้างวะ ชิงช้าไหม เดี๋ยวก่อนนะ เครื่องเล่นอยู่ตรงไหนดี อันนี้ปุ๊บ สไลเดอร์ นี่มีอยู่2อันนะฮะ แล้วก็มีชิงช้า ตรงไหนดี นี่ปึ๊บ นี่เป็นไงบ้าง โอ้โห ชิงช้านะฮะ เห็นไหมสนามเด็กเล่นนะฮะ เพื่อให้ครบองค์ประกอบเราก็ต้องมีแบบมีผู้คนมีเด็กอะไรมาเล่นด้วยใช่ไหมมี เสื้อหลากสีหน่อยนะฮะ ยืนกันแบบละเกะละกะหน่อย ไปงี้โอเคเป็นไงบ้าง <laughs> อันนี้ก็มีคนไหม นี่ เดี๋ยวก่อนนะ อยู่กันแบบ นี่เป็นไงบ้างอ้าวบางคนก็ยืน เล่นบริเวณริมน้ำนะฮะ บางคนก็ไปเดินออกกำลังกายก็ได้นะฮะเดินออกกำลังกายไป ไปเลย อยากออกไปไอ้เสื้อขาว ไอ้เสื้อแดงไป เอาผิดเลยเอ้ยผิดอีกแล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่เครื่องเล่นเป็นคน เอา ไปไอ้เสื้อแดงเสื้อน้ำเงินไป เสื้อขาวนี่ไอ้ขาวไอ้ขาว <laughs> โอ้โหเฮ้ยคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะฮะ อ้าว โอเค นี่เดินออกกำลังกายกันเนอะ เป็นไงสนามเด็กเล่นพอใจไหม <laughs> เอาแบบง่ายๆนะไม่ต้องเอาอะไรแบบหุยลึกล้ำอะไรเกินไปนะท่านผู้ชมฮะโอ้โหสนามเด็กเล่น โอ้โห playground ใช่ไหมสนามเด็กเล่นเดี๋ยว มันต้องมีแบบนี้บ้างเนาะเป็นชื่อนะดีไหม สนามเด็กเล่น เอาติดตรงไหนดิ ปึ๊บปึ๊บติดนี่ ดีไหม มันชิดไป สนามเด็กเล่นเดี๋ยวต้องตัดต้นไม้อีกเนี่ย นี่โอ้โห สนามเด็กเอ้ยมันต้องสูงหน่อยเนาะ สูงไหมสูงเหมือนบ้านที่ home ไหมมันต้องสูงหน่อย นี่ประมาณนี้แล้วกัน นะฮะท่านผู้ชมฮะ เราก็ ติดป้ายหน่อย เอาพิมพ์สั้นๆว่าเพลงก็พอแล้วนะเอาไว้เล่น <laughs> ไม่ต้องเอาอะไรมาก นี่ พิมพ์เลยนะฮะ พิมพ์ว่า play นี่ เอาไว้เล่นเอาไว้เล่น <laughs> เป็นไงออกกำลังกายได้ด้วยเห็นไหมสนามเด็กเล่นของเรา สวยขึ้นไหม อ้าว นี่ไง มุมไหนดี มุมไหนดี สนามเด็กเล่น แม่ มุมนี้ก็สวยนะมุมนี้มาเห็นป้ายชื่อด้วยเห็นไหม นี่ตรงนี้ก็ดี มุมไหนดีเอาหลายๆมุม นะเดี๋ยวเราไปเลือกรูปทำปกแล้วกันนะท่านผู้ชม นี่ เฮ้ยแล้วเราปล่อยปลาแต่มันปลายักษ์นะ <laughs> ปลายักษ์นะท่านผู้ชมฮะได้ไหมได้ไหมมันจะเข้ากันไหม ปิรันย่าเลยไหม นี่ โอ้โหปลาเลยฉลามไหม เอาฉลามเลยไหม โอ้ยถ้ามันฉลามตัวใหญ่เกิน ฉลามยักษ์ดีกว่าปล่อยปลาฉลามยักษ์ <laughs> โอ้เฮ้ยฉลามหัวบากก็ได้มา เดี๋ยวมันจะใหญ่เกินไป ดูสิตัวใหญ่ขนาดไหน อ้าวพอได้อยู่นะฮะโอ้ย บ่อนี่มีปลาฉลามเลี้ยงด้วยนะโอ้โหมี4ตัวนะ ตกลงไปก็ตายเมื่อนั้นนะฮะโดนแดกแน่ <laughs> มีที่ไหนฮะ สนามเด็กเล่นมีปลาฉลาม โอ้โหดูมันว่ายเต็มเลยฮะโอ้โห แม่ สุดยอดเลยนะ สำหรับ EP ที่ 5 จะทำอะไรก็ลองคอมเมนต์มาดูนะฮะก็ทำได้หมดนะฮะอันนี้ก็พี่อู๊ดสร้างเองทั้งหมดเลยนะฮะทั้งสนามเด็กเล่นทั้งเครื่องเล่นทั้งตัวคนก็สร้างไว้หมดแล้วนะท่านผู้ชมก็ลอง นำเสนอมาจะให้ทำอะไรต่อไปโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนบ๊ายบายครับ